อนหลังที่เล่น Odyssey ไหมครับ มีในทวิตนะ น่าจะเล่นไปตอนต้นปี แต่ว่าผมจะไปตัดให้กระชับแล้วลงอยู่แต่ว่ายังหา โอกาสลงไม่ได้สักที ผมกะว่าผมจะลงตอนที่ผมขยันลงคลิปต่อเนื่องก่อน มันจะได้ดูว่าเราขยันกว่าเดิม ไปลงตอนไม่ค่อยลงคลิปเท่าไหร่ มันจะดูเหมือนว่า เฮ้ย มึงไม่มีคลิปอะไรจะลงแล้วเหรอวะ ซึ่งจริงๆมีฮะ แต่แค่ว่า ไม่มีเวลานั่งบนหน้าจอนานๆเท่าไหร่ แต่ว่าพรุ่งนี้คิดว่าน่าจะเป็นไปช็อตหลังวันสุดท้ายแล้ว ผมคิดว่าผมดีขึ้นเยอะแล้วนะ ไปช็อตมาเมื่อวันเสาร์แล้วก็กะว่าอีกวันจันทร์ก็ให้เรียบร้อยไปเลย เตรียมพร้อมสำหรับการนั่งทำงาน แต่ ก็สัปดาห์หน้าก็ยังมีเวลาพักผ่อนอีกเนาะโอเคนั่นแหละไว้เจอกันใหม่สำหรับคุยกันหลังดูไว้เจอกันเดือนตุลาไปเลยนะครับ มาอีกทีก็ผมจะเก็บความรู้สึก บิวสนุกสนุกแบบนี้ไว้แล้วผมจะมาตื่นเต้นกับการ อ่านเนื้อหาในเอลบัฟอันต่อไปแน่นอนสัญญาเลย งั้นก็ วันนี้ขอตัวลาผู้ชมท่านไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากๆนะฮะ สำหรับคุยกันในตอนล่าสุดแล้วก็ สวัสดีแฟนๆวันพีซนะก็เดี๋ยวมี Worm WMD ต่อ เดี๋ยวผมกดจุดเลือกคอนแล้วเดี๋ยวรีบเอาย้อนหลังไปลงครับ โอเค มาทีนี้เราก็มาต่อกันเลย ผมเชื่อมั่นว่าเพื่อนๆผมต้องมารอใน Discord กันเนืองแน่นแล้วแน่นอนนะโอ้โหตื่นเต้นจัดเลยเอลบัฟเนี่ย ตัวสั่นไปหมด คุณวิโอล่าบอกว่ากดรับอะไรฮะน่าโอ้ผมฝากด้วยฮะอันซีกผมไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่แล้วก็ขอบคุณสำหรับการจัดทีมใหม่ในลงฟอร์ดเทสนะผมไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้นของเปลี่ยนหรืออะไรมันงงเลยลงแล้วบอผ่านขอบคุณมากขอบคุณมาก ช่วงนี้ต้องฝากเล่นแล้วล่ะนะนี่มาแล้วเพื่อนไหม หวัดดีพี่น็อตพี่นิวครับเป็นไงบ้างเพื่อนอ่านวันพีตอนล่าสุดยังพี่น็อต
ลืมเปิดไมค์เลยเนี่ยนิวว่าอะไรนะเมื่อกี้
พี่น็อตอ่านวันพีตอนล่าสุดยัง
อ่านแล้วเพื่อน
โอ้ยโคตรเดือดนะ
ช่วงพักสมอง
อ๋อ โอเคโอเค อย่างมันนะมึง
มันจังเลยเนอะพีคจังเล่ย
ใช
แมวล้มนี่ถึงกับพีคเลยเชียว
เอา ซะท้ายเรื่องนี่มาสู้กับแมวนี่ถือว่าใช้ได้นะ
เล่นกับแมวทั้งตอนนะสนุกเลย
ใช้ได้เลยอย่างนี้ได้เลย กูแค่เสียใจแทนคิงกับไคโดนิดนึงเฉย
<laughs> ไม่ได้โควต้าขนาดนี้
ๆครึ่งหน้ากระดาษอะเรื่องสำคัญสำคัญนั้นเสียดายมากเลยอะ
<laughs> ไม่ได้โควต้าขนาดนี้นะเนี่ย
กูเสียดายฮิโยริด้วยโอ้โหดราม่าฮิโยริตอนนั้นแต่อย่างว่าตอนนั้นแกอาจจะรู้สึกว่าแกอาจจะมีชีวิตอยู่บนโลกได้อีกไม่นานกูว่าตอนนั้นอะแต่ตอนนี้แกน่าจะสุขภาพดีแล้ว
โอ้
ก็เลยแบบ
เข้าใจได้เข้าใจได้
กูว่าเพราะว่าตอนนั้นเหมือนเขา
กระชับถ้าแบบไม่เหลืออะไรเลยวาโนะแบบเล่าผ่านๆอ่ะ
เสียดายนิดนึงตอนท้ายๆจุดไคลแม็กซ์ไม่ได้ขยี้อะไรเลยรีบจริง
ตอนต้นเนี่ยปูมาอย่างน่าสนใจพอศึกโอนิงาชิมะนั่นแหละโอ้โหแม่งเหมือนเล่าผ่าน
เอออันนั้นคือเหมือนการผจญภัยในอาณาจักรปริศนา อาณาจักรปริศนาเอาสัก
เออตอนแรกคาดหวังแบบโอนี้นี่ต้องแบบ พีคแบบเออให้ได้ประมาณไอ้ NAS Trophy นะ
แสดงว่าอันนี้นี่แม่งเดียวกับเรื่องเดียวกับลองลิงลองแรดเลยทีเนี้ย
อ๋อ ลองลีลองแลนเนาะเอ้ยเออเว้ยเออว่ะเอาจริงบรรยากาศอย่างลองลีลองแลนตอนอ่านตอนรวมเล่มตอนนั้นก็ไม่ได้อะไรนะเออ
พอมาอ่านเป็นสัปดาห์มันเลยดูแบบอ่ะขาดไงขาดตอน
ก็มันก็สนุกดี ใช่ใช่อาจจะเพราะอ่านรายสัปดาห์
แล้วรออ่านรวมเล่มอาจจะแบบไม่รู้สึกอะไร
อืม กลัวคนด่าเหมือนกันนะว่าแบบว่าหาว่าเราประชดหรืออะไรจริงๆผมพยายามบิวให้มันสนุกเพราะผมรู้สึกว่าตอนนี้
แต่น้ำเสียงมึงเหมือนแบบเหนื่อยมาก
อะ ตอนนี้อ๋อเหรอเอาจริงเหรอตอนนี้มันเป็นตอนที่นิ่งมากตอนหนึ่งเลยนะ
แค่เป็นตอนที่นิ่งไงแต่น้ำเสียงเพื่อนผมตอนอ่านนี่ <laughs> เหนื่อยมาก
แต่ ใช่ ผมอยากให้ตื่นเต้นครับผมโอ้โห
ตื่นเต้นยังไงว่ามึงเหมือนแสดงมาก
เอ้า นี่เหรออะไรวะเนี่ยเออ
เออ อุ๊ยตายแล้วอุ้ยเล่นกับแมวเนี่ยมึง
อ๋อเพื่อน เพื่อนก็ฟังอยู่เหรอเนี่ยโอ้โห จนภัย
กูฟังมึงอยู่เพื่อน
จนภัยในอาณาจักรปริศนาเลยเนี่ยโอ้โหเดือดจัดเลย มา
ต้องมารอดูว่าเขาจะเล่าว่าเฮ้ยมันมาโผล่ที่เอลบัฟกันได้ยังไงวะ
กูก็เลยงัดเอาความทรงจำในสมองว่าอย่างน้อยใส่เกล็ดเรื่องไวกิ้งของอาจารย์แกไปหน่อยก็ยังดีว่าไม่งั้นคลิป
ให้มันดูมีอะไรหน่อย
ไม่งั้นคลิปไม่ได้อะไรเลยนอกจากลูฟี่เล่นกับแมวกูก็ไม่จะแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับแมวยังไง เออโอ้โหโอเค
อะไรวะอันนี้เพื่อนเล่นแมวอยู่ด้วยเนี่ย
ก็ใช่ก็กูเล่นแมวใช่แล้วกูจะมาดีใจอะไรกับที่กูเห็นตัวละครเล่นแมวในการ์ตูน
เล่นกับแมว
มันเหมือนที่กูเลี้ยง
เฮ้ย
ครับพี่
แมว
เลี้ยงแมว
กลายพันธุ์เป็นสิงโตเลยนะมึง
เออว่ะอันนี้ร้ายจริง